จุ๊ baby ด้วยนี่ baby อยู่นี่ baby อยู่นี่จุ๊จุ๊ด้วยจุ๊จุ๊
จุ๊จุ๊จุ๊ Mommy จุ๊ Mommy จุ๊จุ๊ Mommy ไหม
จุ๊มามีสิ ไหนมามีอยู่ไหนนี่มามีอยู่นี่
จุ๊ Mommy จุ๊ Mommy ดิ จุ๊ Mommy
มาจุ๊จุ๊มามีกับมามีจุ๊
ไปจุ๊ Mommy
จุ๊มามีด้วย
เอาจุ๊ Mommy เหรอ
นะ
โอ้ยจุ๊ Daddy ดิจุ๊ Daddy จุ๊ Daddy
อ่ะเจ้า daddy ได้ อ่ะ daddy อยู่นี่อ่ะ daddy อยู่นี่จุ๊จุ๊ด้วย
จุ๊ Daddy อ่ะ จุ๊ Daddy โอ้ย
อ่ะจุ๊จุ๊ตัวเองด้วยตัวเองอยู่นี่
Okay.
baby
โอ้ยดูดู
กอดด้วยกอดมามีด้วยกอดมามีด้วยกอดมามียังไงกอดด้วย โอ้กอด
โอ้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเหรอจุ๊บ Come this way. There's a lot over here.
เขาเห็นตัวมดเขาก็เลยถอย เดี๋ยวมามีเก็บน้องนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวมามีเก็บให้ เออ นี่ไงลูก ไปเดี๋ยวไปเก็บกินกับน้ำพริกนะ พอแล้วลูกมามีพอละ อ๋อยังเอาอีกเหรออันนี้ไม่เอาลูกอันนี้มันเหี่ยวมานี่มามามีบอกให้เอาอันไหน มาเดินมาตรงนี้มันถึงจะใหม่ๆอ่ะ ตรงนั้นมันเหี่ยวแล้วลูก โอเค ค่ะ
Over here, this is a nice one. That's a nice one.
นี่ไง สวยใช่ไหม
Yeah, that.
อีกอันนึงไหมลูกอีกอันนึงไหมคะเนี่ยอีกอันนึงไหม นี่ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกเนาะให้เมเมทำให้มามีนะ เดินมา
Yay!
มาลูกมา มาเร็ว เดินมาเดินมา เดดี้ มาลงมา วันนี้พาน้องปีน มาไหมมาปีนไหมปีนกับมามีมาไหมน้องชอบมาลูกมา
Mm.
ไอ้ถามเขาว่าจะเข้ามาไหมเขายักหน้า มาลูกมา
One, two, three.
อึ๊บ
One, two, three.
ระวังมือป๋าระวังข้อมือป๋าระวังข้อมือปล่อยครับ ปล่อยครับ โอเคลูกโอเค อีกนิดนึงอีกนิดนึงน้องปีนเก่ง ฮึบ ฮึบ มาลูกมา ทางนี้ค่ะ Daddy ทางนี้ค่ะ Daddy มา Daddy มา
Daddy, too tight.
ไม่ใช้หรอกมา Baby come on here Mommy's here Daddy เข้ามา ดันก้นดันก้น เอาบอลออกสิลูกเอาบอลออก มา ขึ้นมา
One, two, three, go.
ระวังระวังระวังให้เขาเอง มาลูกมา อันนั้นมันชันไปหน่อยเนาะ
Good, Ellie, go.
Okay.
มันไม่เอาบอลไว้ตรงนี้เลย
Let her climb, let her climb.
มาขึ้นอีกนิดนึงลูก
Daddy coming.
มา
Go, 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 go. Go, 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 go. Nope.
ระวังข้อมือเขามา ไปเข้าไปลูกมา มาทางนี้ลูกมา มาเบบี้มา มา มาลูกมาเดินมาเดินมาค่อยมาเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากน้องเอานี่สิลูกจากนี้ดิ ไปไหมน้องจับไหมอันนั้นน้องจับได้ น้องจับได้แกว่งแกว่งได้ลูก ว้าว ว้าว
Hi.
ไป ไปดูทางนู้นมันมีพามา
ทำไมไม่ลงมา ปล่อยมือดิ ปล่อยมือ
มาไหมมา มา
มา
เบบี้
จึงมือจึงมือ
มันมีปีนตรงนี้กับน้อง มา น้องมากับมันมีมา เดดี้มันดันก้นให้หน่อย
Okay.
มันลื่น
อ่ะ one go.
จับสิลูกจับตรงนั้นเออ เอามือมา โอเค โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ โอเคฮึบ โอเคฮึบ
เย้ เย้ Slide กับ Mommy เลย You want to slide with Mommy or walk over there? จับมือจับแขน ไว้
Okay.
อุ้มแบบนี้ จับแขน Yeah, and you go down together.
ไปค่อยๆ
ก็ปล่อยเลย ลง ลงเลย จับมือดูดูสองมือสองมือ <laughs>
ตู้ไม่รู้สึกอะไรเลย
That's a fun face. Mommy ตื่นเต้นมากกว่า
ไปอีกไหม
เอาอีกไหม ไปอีก เอาอีก
Okay.
งั้นลองไปปีนมาใหม่ ไปปีนตรงนู้นมาอีก
มาฝั่งนี้
Daddy อุ้มไปส่ง ไปกับ Daddy นู่นลูกไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปด้วย ไป ไป
ให้เขาเกาะ
น้องจับตรงนี้ไว้
เออ
Daddy ต้องมาตามก้นให้เขาด้วย
yeah
เดี๋ยว Mommy จะขึ้นไปรับ
โอเค ขึ้นไปรับเลย
น้องรอนะ น้องรอแป๊บนึง
อ่ะ เออ ไปด้วยกันไป
Daddy จับเขาไว้ Daddy จับเขาไว้ เดี๋ยวเขาจะไหลลง
โอเค
เดี๋ยว Mommy ไปก่อน ฮึบ ฮึบ มา
One, two, three.
<laughs> เอามือมา เอามือเกาะตรงนี้ โอเค good girl ฮึบ เกาะตรงนี้ เกาะไว้ ดันตัวขึ้นมา ดันขึ้นมาอีก หนึ่ง ฮึบ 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 โอ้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 เย่เขาขึ้นมาเขาต้องนั่งลงนะ
Yeah.
ฮึบ Are you okay?
Okay.
พร้อมยัง Are you ready? And whoa! โอเค
<laughs>
เขาทำหน้าไง
You like it, Ellie? You want to go again? <laughs> Ellie, you want to go again?
เว้าวเลยเหรอลูกเหรอ สไลเดอร์ลงมาเลยเหรอคะ ไปตรงไหนอีก
Ellie, you want to go again? <laughs>
เอาอีกเหรอ เอาอีก
Oh,
เอาอีกเหรอ
yeah.
You ready?
Ready? Mommy, both hands.
Wow.
Okay.
<laughs>
ไป
Yay! You want to go on?
อ๋อเหรอ เดี๋ยวน้องจะออกไปแล้วใช่ไหม โอเคถ้างั้นมาใส่รองเท้าก่อนลูก
Oh, there we go.
โอ้ตอนนี้เนี่ยไปจับกระตุ๊กตา
Sure. Mommy, help steer, do steer.
ว้าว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 
Do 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 do.
ทางนี้ลูกทางนี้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 ลูกเดี๋ยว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 
Okay.
เดี๋ยวมามีไปรับลูกเดี๋ยวมามีไปรับ
เดี๋ยวเราขึ้นเลยขึ้นเลยเออดูดูขึ้นเลย
เดี๋ยวที่เล่นเอง
Ellie, what's wrong with your face?
Oh no!
You like stickers? <laughs> Did that, Daddy? I'm like you. <laughs>
ลองชิมกูลองชิมได้ยินแล้วลูกมันมีได้ยินน้องแล้ว น้องอยากขึ้นมาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม You wanna go up? You wanna go up?
วานของมังกรให้ดูยัง
No, it's not her snack.
มาลูกมา เขาอยากดูเขาไม่กินแต่ปากเขาคายออกดูก็รู้
เขาแค่อม
เออ ลูกยูอ่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เขาต้องไป เดี๋ยวเขาก็คายออก
เออ
ขยับขยับ
ขยับใกล้เลยเขาอยากอันนี้ไม่ได้ลูกมันเผ็ด อันนี้มันเผ็ดลูกมันเผ็ดให้ยายรักเห็นไหม
ตาย
น่ะเห็นป่ะ
อ่ะ
บ๊อบบี้เอาทิชชู่มาเนี่ยมาลงให้มาป้อนให้มามีมาป้อนให้มามีมาขอบคุณค่ะ อร่อยอ่ะ
อ่ะ นั่งกิน
อืม
เอา
เอานี้ดีกว่าแม่ให้กินอยู่เอาลูกอ่ะ
โอ้โห เรื่องกินไม่ไว้ใจ
แอลลี่
แอลลี่
อันนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดลูก
เผ็ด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 มาก เผ็ดเผ็ดเผ็ดอันนี้เผ็ด
พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาจะพอไหมล่ะเนี่ยเอามืออยากหยิกด้วยเอากับแม่นู่นไปเอากับแม่นู่นไป
อยากเล่นอยากเล่น
ไปเอากับแม่นู่น
ให้เขาถืออันนั้นเลย
เอากับแม่นู่นนะ
อันนั้น เออ
เนี่ยอ่ะลูกอ่ะนี่มาปิดแม่ปิดอ่ะไปเก็บตู้เย็นเยรัตหยิบเอาอันนั้นเป็นชีสเยรัตชีสกระเทียม
เอาเลยน้องบอลเหมือนขนมปังกระเทียมนะ
ต้องคว้าตะครุบเมื่อวานนี้เราไปเล่นในตรงนี้กันสนุกสนุกไหมลูกเมื่อวานสนุกไหม
You wanna go play the balls? You wanna go to the balls?
ตูดมาจะลงละจะลงละได้แล้วสมปรารถนา baby baby ขาเมื่อวานเราไปเล่นสไลเดอร์สนุกไหมเมื่อวานเราไปเล่นสไลเดอร์สนุกไหมลูกสนุกไหมคะแล้วเมื่อคืนใครตกโซฟาหัวโขกพื้นใครตกโซฟาใครตกดูหน้าสติ๊กเกอร์เต็มหมดเลยติดเองน้องบอกสิน้องบอก daddy สิน้องบอก daddy สิใครตกโซฟาเจ็บหัวตรงไหนเจ็บหัวเจ็บหัวตรงไหน baby ขอกดหน่อยนิ้วแข็งแรงมากขอกดหน่อยถ้าอยากดูความน่ารักของครอบครัวเราในตอนต่อไปนะเพราะฉะนั้นต้องห้ามลืม
กด subscribe and กดตามด้วย
ใช่แล้วค่ะทั้ง
นะ
subscribe แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกระดิ่งด้วยนะเผื่อเรามาตอนไหนมันจะได้เรียกคุณงิ่ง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 
and like ด้วย like ด้วย like ด้วย